ทบทวนโอวาท วันฉลองชัยชิตังเม วันธรรมชัย วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ มาพ้องตรงกับวันที่หลวงพ่อ ได้เกิดใหม่ในเพศสมณะ เกิดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ตอนนั้น อายุ ยี่สิบห้า ปี ตั้งใจบวชตั้งแต่เด็ก คิดอยากจะบวชอย่างเดียว
สาธุ
ตั้งแต่เด็กๆ อ่านพระไตรปิฎก อ่านหนังสือธรรมะ อ่านไปแล้วก็อยากจะรู้ว่า มันมีจริงไหม ก็แสวงหาครูบาอาจารย์ ในการปฏิบัติธรรม เพราะว่าการศึกษาจะสมบูรณ์ได้ จะต้องครบสามปอ คือ ปริยัติ ปฏิบัติ และปฏิเวท
สาธุ
แสวงหาครูบาอาจารย์อยู่หลายปี ในที่สุด บุญบันดาล เมื่ออายุ สิบเก้า ก็ได้พบครูบาอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ไม่รู้หนังสือ แต่ทันทีที่ท่านหลับตา โลกและจักรวาล ก็อยู่ในสายตา ท่านเป็นผู้หญิง รูปร่างบอบบาง ตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น แต่ดวงตาสุกใส ลึกๆ เหมือนดวงตาของบัณฑิตนักปราชญ์ ที่มีความรู้อะไรลึกๆอยู่ภายใน พอเห็นแล้ว ก็นี่แหละ ครูบาอาจารย์ของเรา ก็เลยยอมตนเป็นศิษย์ตั้งแต่นั้นเรื่อยมา
สาธุ
มันน่าอัศจรรย์ ที่เพียงแค่ท่านหลับตา โลกและจักรวาล ชีวิตในอดีต ปัจจุบัน และสิ่งที่จะมีต่อไปในอนาคต อยู่ในสายตา ที่ปิดสนิทของท่าน ท่านนี้แหละ อยู่ข้างหลังหลวงพ่อ
สาธุ
บางคนถามว่า หลวงพ่อมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างไร ถึงสร้างวัดกัน ได้ขนาดนี้ ถึงกล้าหาญทำงานพระศาสนา เพื่อส่วนรวม คงจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลัง เขาก็พูดถูกนะ เพราะเบื้องหน้าหลวงพ่อ ก็คือลูกๆหลวงพ่อทุกคน
สาธุ
ที่กล้าหาญทำงานพระศาสนา มีกำลังใจไม่มีที่สิ้นสุด มีความสุขต่อการทำงาน ปัญหาเกิดขึ้นก็แก้กันไป บุญก็สร้างไป งานก็ทำไป
สาธุ
เบื้องหลัง ก็คือคุณยายอาจารย์ กับหลวงปู่วัดปากน้ำ และพระบรมพุทธเจ้า เพราะมีกำลังใจ จากเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างนี้แหละ
สาธุ
มาพบคุณยายอาจารย์ พอเจอหน้ากัน คุยกันไม่กี่คำ ท่านก็พูดประโยคที่หลวงพ่อไม่ค่อยเข้าใจว่า คุณนี่ หลวงพ่อวัดปากน้ำให้ไปตามมาเกิด ในสมัยสงครามโลก ตอนนั้น ฟังไม่รู้เรื่อง แต่ก็รับฟังไว้ แล้วท่านก็สอนให้เจริญสมาธิภาวนา สมัยนั้น ยังหนุ่ม ยังแข็งแรง นั่งกันจนก้นจะเป็นก้นกระทะเลย นั่งกันจนก้นด้าน มีความสุขมาก
สาธุ
ไม่ค่อยเหมือนพวกเรา เดี๋ยวนี้รู้สึกบอบบางกันเหลือเกิน นั่งไม่ค่อยเอาจริงเอาจังกัน ตอนอายุสิบเก้า อยากบวชมาก กราบขออนุญาตคุณยาย คุณยายท่านบอกว่า คุณ ยังบวชไม่ได้ คุณไปเรียนให้จบเสียก่อน ไปเป็นบัณฑิตทางโลก แล้วค่อยมาเป็นบัณฑิต เป็นนักปราชญ์ในทางธรรม ถ้าเรียนจบแล้ว ยายถึงจะบวช ยายถึงจะให้บวช ในระหว่างนี้ คุณรักษาศีลห้าไป ถ้าหากวันพระไหน มีศรัทธาจะถือศีลแปดก็ตามใจ แต่ยังเรียนหนังสืออยู่เอาแค่ศีลห้าก็พอแล้วคุณจะสนุกสนานอะไรก็ตามสะดวก แต่ว่า ต้องปฏิบัติธรรมทุกวัน
สาธุ
ก็อยู่ในโอวาทของท่านเรื่อยมา ฟังท่านครั้งเดียว หลวงพ่อมาใช้ได้ตลอดชาติ
สาธุ
พอจบการศึกษาเรียบร้อยแล้ว ก็มองหาลู่ทางว่า จะทำอย่างไร เราถึงจะบวชได้อย่างมีความสุข เพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ในการจะไปอธิบายให้ผู้ปกครองท่านฟัง เพราะพ่อแม่ก็รักลูกมาก แต่ก็รักแบบทางโลกอย่างนั้น แต่ท่านไม่เข้าใจเรื่องการสร้างบารมี ก็คิดว่า อยากจะใช้เวลาทำความเข้าใจกับท่านก่อน จะบวชเดือนธันวาคม เพราะเป็นฤดูหนาว อากาศกำลังสบาย พูดเรื่องเย็นๆ ค่อยๆพูดไป ท่านคงจะเข้าใจ แต่คุณยายอาจารย์ ท่านบอกว่า จบมาแล้วรีบมาบวชเสียเลย อย่าไปเสียเวลา เพราะเรามีเวลาอยู่ในโลกนี้อย่างจำกัด ควรจะใช้วันเวลาให้เป็นประโยชน์ ต่อการสร้างบารมี สมกับที่ได้ตั้งใจมาศึกษาพระธรรมคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาศึกษาวิชาธรรมกาย ก็เลยเลือกวันบวชเองเลย เอาปฏิทินมาดู บวชพรรษาหลัง ขึ้นสิบห้าค่ำ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง แล้วก็ปลดกังวลหมดเลย มีสิ่งของอะไรก็มอบให้คนโน้นคนนี้ไป เหลือแต่ตัวกับหัวใจมา ก็เลยได้บวชกันในวันนั้น
สาธุ
พอบวชวันนั้น รุ่งขึ้นอีกวัน ก็สร้างวัดเลย
สาธุ
ปฏิบัติธรรมะไปด้วย สร้างวัดไปด้วย ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะขยายธรรมะอะไรให้ใหญ่โตกว้างขวาง คิดแต่เพียงว่า ให้มีที่นั่งหลับตา ปฏิบัติธรรมก็เพียงพอแล้ว แต่พอนั่งไปเรื่อยๆ ก็คิดเป็นห่วงชาวบ้านเขา อยากให้เขาเห็น อยากให้เขาเข้าไปถึงสิ่งที่ดีที่มีอยู่ในตัวเขา อยากให้เขารู้ว่า ในตัวเขามีพระรัตนตรัย
สาธุ
คือที่พึ่งที่ระลึกอันประเสริฐ ในตัวเขามีพระธรรมกาย มีแหล่งกำเนิดแห่งความสุขที่แท้จริง แหล่งกำเนิดแห่งปัญญาบริสุทธิ์ แหล่งกำเนิดแห่งความรู้แจ้ง แหล่งกำเนิดของอานุภาพ เข้าถึงแล้ว สิ่งที่ดีงามต่างๆจะเกิดขึ้น เพราะอยากให้ทุกคนได้เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัวนี่แหละ จึงได้ทุ่มเทสร้างวัด ขยายงานพระศาสนาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
สาธุ
และในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม วันธรรมชัย วันแห่งชัยชนะโดยธรรม
สาธุ
พวกเราทุกคนได้ตั้งใจมาสั่งสมบุญ และสวดบทธรรมบทบทแรก ซึ่งก็คือธรรมจักรกัปปวัตนสูตร จนครบ ห้าพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ล้าน สองแสนเจ็ดหมื่น สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด จบ
สาธุ
เนื่องในวาระวันธรรมชัย เข้าสู่ปีที่ ห้าสิบห้า และเข้าสู่พรรษาที่ ห้าสิบห้า ของหลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่ เสียงระฆังทองระฆังธรรม จึงดังขึ้น ห้าสิบห้า ครั้ง
สาธุ
ขอเชิญผู้แทนคณะสงฆ์ย่ำระฆังณบัดนี้
สาธุ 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 สาธุ
เชียนโต โพธิยามูเลสกยานะ นันทิวัฒโน เอวังตวัง วิชโย โห หิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเส ปทวิโปคะเล อภิเส เกสัพพพุทธานัง อาคัปปโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทางพระมจา ริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานลพันตเทป ทักขิเน
สา ธุ
ดังดวงตะวัน ไม่เคยทิ้งท้องนภา ดังดวงจันทรา ไม่เคยทิ้งฟ้า ราตรีผ่านกาลเวลา ล่วงมาจนถึง วันนี้พ่ออยู่ตรงนี้ ไม่ทิ้งให้เราเดียวดาย
สู้เพียงลำพัง พ่อเหนื่อยและล้าเกินพอแต่ใจไม่ท้อ ยังหอบเราไปใน ทุกที่พ่อมันพร่ำสอน ให้เราทุ่มสร้างความดี ไม่ยอมถอยหนีคอยยิ้มให้กำลังใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยวแบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพัง คนเดียว ช่วย ทำให้พ่อได้สุขใจ
หนึ่งชีวิต นำพาล้านคนไปสู่จุดหมายพวกเราทั้งหลาย พ่อคนเดียวช่วยกันจะได้ไหม รวมแรงพลัง สานฝันที่พ่อได้สร้างไว้
ให้พ่อผ่อนคลายสักนิดได้ชื่นใจ จะทำทุกอย่างให้ดี ที่สุด แม้ได้เพียง เสี้ยวหนึ่งที่พ่อ ทำไว้ ทำให้ถึงที่สุด ให้ถึงที่สุด สุดกำลังของหัวใจสุดกำลังของหัวใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยวแบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป เราอยู่ข้างหลังได้เด็ดเดี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพังคนเดียว ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยว แบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ ให้รู้ว่าเรารักพ่อ แค่ไหน
ธุ